สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีเมษนะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมษประจำเดือนมีนาคม 2564 นะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านโดยวงกว้างนะคะ ไม่ได้เป็นดวงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ดังนั้นก็จะไม่ได้ตรงทุกคนนะคะ ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ราศีเมษที่มีแฟนแล้วนะคะ หรือคนที่มีคนคุย นะคนคุยแล้วแบบสนิทกันมาก แต่ว่ายังไม่ได้สถานะแฟนนะคะ ก็อยู่ใน part แรกนี้นะคะ ส่วนคนโสดเดี๋ยวรอ part หลังนะคะ โอเคอะมีนาคมนี้นะคะ ราศีเมษคนที่มีแฟนแล้วมีคนคุยแล้วนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ตัวตนของคุณนะคะ ได้เป็น8ถ้วยนะคะ บางทีมันมี moment ของความที่อาจจะรู้สึกว่าไม่พอใจนะ ในสิ่งที่เราพบเจอ ก็เป็นไปได้บางทีใครบางคนเองอาจจะรู้สึกว่าถอดใจนะคะ อยากจะเดินออกไปจากในเรื่องราวของความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ อาจจะมีความน้อยอกน้อยใจก็ได้นะ บางทีที่ผ่านมาคุณกับเขาอาจจะไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ หรือเขาอาจจะพูดจาอะไรที่แบบมันทิ่มแทงจิตใจเรานะคะ หรือบางคนเองอาจจะมีความรักที่เป็นทางไกลนะคะ ก็จะมีบรรยากาศของความคิดถึง ใครคนนั้นได้ด้วยเช่นกันเนาะ โอเคอะที่ผ่านมาบางคนก็อาจจะดีลกับชาวต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะคะ หรือคุณเองอาจจะดีลกับชาวราศีเมษลัคนาเมษเองได้ด้วยเช่นกัน หรือความรักที่เป็นความรักที่ต่างวัยนะคะ อายุแตกต่างกันเยอะนะคะ หรือคนคนนั้นเขาอาจจะ มีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างที่จะดี หรือฐานะการเงินที่ค่อนข้างที่จะดีนะคะ ที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณ โอเคอะทีนี้นะคะ สถานการณ์ที่เผชิญหน้าเป็นสี่เหรียญนะคะ คุณอาจจะ เก็บกอด ทุกสิ่งทุกอย่างไว้อาจจะหวงพื้นที่นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะหมายถึงการรักตัวเองได้ด้วยนะคะ รวมไปถึงสถานการณ์ของการใช้จ่ายอย่างประหยัดได้ด้วยนะ ที่เกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้ อาจจะมีเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยสำหรับบางคนที่เป็นครอบครัวกันแล้วเนี่ย ก็อาจจะอยู่ในช่วงจังหวะของการที่ จะต้องช่วยกันทำบัญชี ระหว่างกันเกิดขึ้นนะคะ ในภาพรวมเองนะคะ คนมีแฟนนะ เรื่องราวบางอย่างเนี่ย ราศีเมษ อาจจะเขาเรียกว่าความสวยเป็นเหตุนะคะ สังเกตได้นะคะ บางคนอาจจะมีคนเข้ามาชอบเพิ่มได้ด้วยเนาะ ในตัวของราชินีพระจันทร์เนี่ยที่เกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะมีเสน่ห์ค่อนข้างที่จะมาก คนที่มีแฟนแล้วหรือมีคนคุยอยู่แล้วเนี่ย มีแนวโน้มอาจจะมีคนที่เข้ามาจีบคุณเพิ่มได้ด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็ ถามใจตัวเองดีๆแล้วกันเนาะนะ แล้วก็ทีนี้มีคนเข้ามาแล้วยังไงนะคะ เขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ รวมไปถึง คนที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ หรือสถานการณ์บางอย่างที่เข้ามาเนี่ย เราอาจจะยังไม่ค่อยรู้สึกพอใจสักเท่าไหร่นะ มีคนเข้ามาขายขนมจีบ แต่คุณก็ไม่ได้สนใจหรอกนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะหมายถึงเราอาจจะมีปัญหาอะไรกับแฟนเราอยู่ก็ได้นะคะ อาจจะเนื่องมาจากมือที่3ก็เป็นไปได้หรือความสงสัยหรือความคิดมากของเราเองได้ด้วยนะคะ ตรงนี้แล้วทีนี้พอมีการปรับความเข้าใจกันเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเหมือนเขายังทำอะไรไม่ได้ถูกใจเรานะคะ หรือแบบยังไม่ได้แบบทำให้เรารู้สึกพอใจสักเท่าไหร่ในสิ่งที่เกิดขึ้นในบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะ หรือบางทีมันหมายถึงเราอาจจะคาดหวังว่าเขาจะปฏิบัติหรือทำอะไรกับเราที่ดีมากกว่านี้นะ แต่รู้สึกว่ามันสถานการณ์มันยังไม่ค่อยได้ดังใจเท่าที่ควรนะคะ คุณอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนของคุณอยู่ก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นช่วงจังหวะอีโก้ทิฐินะที่ต่างคนต่างอาจจะมาแรงพอๆกันนะคะ หรือในใจเราอาจจะรู้สึกแบบโกรธหรือโมโหนะที่อยู่ในใจ แต่พอสถานการณ์ที่เข้ามาจริงเนี่ยคุณเลือกที่จะนิ่งนะคะแล้วก็มองทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะคะ ราศีเมษเดือนนี้คุณอาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทำงานมากเป็นพิเศษ การหาเงินหาทองเนี่ยนะคะควีนเหรียญที่เกิดขึ้นนะคะ เลือกที่จะนิ่งแล้วก็มองทุกอย่างตามเหตุผลนะคะ แล้วก็จะโฟกัสเน้นเรื่องการทำมาหากินเป็นหลักนะคะ แล้วก็การดูแลตัวเองนะโปรเทค จิตใจตัวเองเนี่ยให้แข็งแรงหรือว่าให้ดูดีเสมอนะคะ ในช่วงเดือนนี้สำหรับพวกคุณเองนะคะ อาจจะมีปัญหานะ7ดาบที่เกิดขึ้นเนี่ย ปัญหาจาก คนที่ออกนอกลู่นอกทางคนที่ทำตัวเจ้าชู้คนที่ทำตัวไม่ค่อยน่าไว้วางใจเนี่ยนะอาจจะสร้างความสะเทือนใจให้กับคุณหรืออาจจะเป็นปัญหาหนึ่งนะที่คุณเก็บมาคิดอยู่เสมอนะคะ ในช่วงมีนาคมนี้นะหรือบางทีให้ระวัง อะไรระวังใจตัวเองด้วยนะบางทีราศีเมษเนี่ยอาจจะมีแวบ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 ออกไปได้ด้วยนะคะ <laughs> นะอันนี้ก็เตือนนิดหนึ่งเนาะทีนี้ไพ่ใบสรุปเนี่ยได้เป็นอะไรได้เป็นแฮงแมนนะคะ บางคน ต้อง เหมือนสถานการณ์หลายๆอย่างเนี่ยยังไม่เป็นใจนะคะดังนั้นอาจจะอยู่ในช่วงจังหวะของการที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณทำอะไรได้ไม่มากเลยเหมือนช่วงจังหวะนี้คุณไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาอะไร ได้เลยคุณอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณอาจจะคิดวนคิดซ้ำนะคะอาจจะรู้สึกว่าหาทางออกไม่ได้กับชีวิตว่าจะยังไงหรือบางคนเองเนี่ยอาจจะรู้สึกเบื่อเซ็งจนไม่อยากที่จะทำอะไรได้เลยนะคะ แล้วก็คนของเราบางคนต้องบอกว่าบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เจ้าชู้นะคะ9ถ้วยเนี่ยที่เกิดขึ้นนะคะ เจ้าชู้หรือบางทีเขาอาจจะชอบไปเที่ยวปาร์ตี้อะไรเยอะๆนะคะ มันอาจจะสร้างความแบบไม่ค่อยพอใจให้กับคุณสักเท่าไหร่นะ ถ้าไงก็ใจเย็นๆนะคะ รวมไปถึงช่วงจังหวะนี้อย่างที่บอกถ้ามีคนเข้ามาใหม่ๆ คุณก็อาจจะเจอคนที่เขาเจ้าชู้เหมือนกันที่เข้ามานะคะ แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์หรือ ตอบเรื่องราวที่คุณต้องการเท่าที่ควรนะคะ คนใหม่ๆที่เข้ามานอกจากเจ้าชู้แล้ว ก็อาจจะยังไม่ใช่สเปคของคุณทั้งหมดทั้งมวลนะคะ บางทีคุณก็เลือกที่จะไม่มอง เลือกที่จะปล่อยผ่านไป เนาะ โอเค อ่ะ ทีนี้มาในส่วนของไพ่ Oracle นะคะ ว่ายังไงนะ Day and Night นะคะ กลางวันแล้วก็กลางคืนนี่แหละนะคะ บางเรื่องราวเนี่ยเราอาจจะรู้สึกสับสน เราอาจจะรู้สึกไม่แน่ใจนะคะ ในการที่เราตัดสินใจอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยไพ่เซนก็จะเริ่มมานะคะ High Priestess ตัวนี้นะคะนะเป็นราชินีพระจันทร์นะคะ แล้วทีนี้ไพ่ใบนี้เขาก็บอกว่าเหมือนให้เราเชื่อในสัญชาตญาณหรือเขาเรียกบอกว่าให้มั่นใจนะคะในสิ่งที่คุณตัดสินใจเลือกนะคะ อย่ากังวลไปเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าคุณจะมั่นใจแค่ไหนหรือคุณจะไม่มั่นใจเลยนะคะ คุณก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะรับกับสถานการณ์ที่จะตามมา ที่มันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ก็ด้วยสติเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็บอกว่า ถ้าที่ใดมีเงานะ หมายความว่าที่นั่นก็ต้องมีแสงสว่างด้วยใช่ไหมเหมือนมีกลางวัน มีกลางคืนก็ต้องมีกลางวันนะคะ มันไม่มีอะไรที่จะมืดมนอยู่ตลอดกาลนะคะ ดังนั้นก็อย่ากังวลไปเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้บางคนราศีเมษอาจจะมีความนอยอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น แล้วก็อาจจะปวดหัวได้ง่าย เพราะว่ารู้สึกว่าเครียดคิดวนคิดไม่ตกกับเรื่องราวที่เราพบเจอนะคะ โอเคอ่ะทีนี้ขอเปิดไพ่เพิ่มให้ราศีเมษคนที่มีแฟนแล้วนะคะดูนิดหนึ่งนะมีนาคมนี้ความรักระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรักของพวกคุณนะ ให้ระวังเรื่องการทะเลาะกันนะคะนะแล้วก็ขอให้ใจเย็นๆทำอะไรด้วยสตินะคะ เพราะว่ามีแนวโน้มนะว่าบางทีเราอาจจะ ไปทะเลาะหรือเราอาจจะรู้สึกไม่พอใจในคู่ของเรานะคะ ทีนี้ราศีเมษคนที่ มีคนคุยนะคะ ดูนิดหนึ่งนะ มีนาคมนี้คุณเป็นอย่างไรนะความรักของพวกคุณ2ดาบ10เหรียญนะคะ The Sun นะคะ ในโหมดของคนที่มีคนคุยนะ มองว่า จะเข้าใจกันได้ด้วยดีนะคะ ปรับความเข้าใจกันได้หรือหลายๆอย่างมันค่อนข้างที่จะสดใสมากเป็นพิเศษนะคะ ตรงนี้ โอเคอ่ะ คือถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวมันจะหาทางออกกันได้นะแล้วก็เหมือนใจของเรากับเขาเนี่ยจูนกันได้ติดนะคะ นะอ่ะทีนี้มาที่คนโสดนะคะ คนโสดราศีเมษนะคะ เดือนนี้นะ เดือนนี้คุณอาจจะบางคนอาจจะเพิ่งถอยออกมาจากเรื่องราวความรักความสัมพันธ์จากใครบางคน หรือบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นทางไกลได้ด้วย นะคะ แล้วทีนี้จังหวะนี้เดือนนี้เราอาจจะ รักตัวเองค่อนข้างที่จะมาก บางคนโฟกัสเรื่องเงินเรื่องทองมากเป็นพิเศษนะ แล้วก็ดูแลอะไรประมาณนี้ <laughs> เรื่องค่าใช้จ่ายหรือดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษนะคะ การที่จะรับใครเข้ามาเนี่ย ดูเหมือนว่าจะ ต้องถูกคัดกรองเยอะมากเป็นพิเศษเนาะ แล้วก็คนที่เข้ามาบางทีอาจจะเป็นคนที่เขา ค่อนข้างที่จะโปรเทคตัวเองได้ดีด้วยนะคะ บางทีเขาเลือกคนที่จะไม่มาสร้างภาระให้กับเขามากนะ มีโอกาสบางทีคุณอาจจะได้เจอคนที่เขาแบบขี้งกก็ได้นะ <laughs> ที่อาจจะเข้ามานะคะแล้วก็ในเดือนนี้เองอาจจะมีคนเข้ามาจีบคุณเพราะว่าคุณมีเสน่ห์เยอะนะ ความสวยเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ คนที่เข้ามาเขาก็อาจจะเจ้าชู้ friendly ได้ด้วยเช่นกัน แต่ก็ลองคุยดูบางทีเจ้าชู้แต่ก็ไม่ได้ร้ายอะไร แต่ราศีเมษเองมักจะชอบเล่นกับไฟนะคะ คนที่คุณมักจะแพ้ทางคือคนที่ทำตัวลึกลับลับลับล่อๆ คนที่แบบว่า เขาเรียกว่าหาตัวจับยากนะคนที่เจ้าชู้นะคะเจ็ดดาบเนี่ยบางทีคนที่คุณรู้สึกว่าสงสัยใช่ไม่ใช่เนี่ยยิ่งสงสัยมากเท่าไหร่เนี่ยเหมือนหัวใจมันตกกับดักอะนะคะ ไปชอบเขาได้ง่ายๆ อันนี้ให้ระวังคนเจ้าชู้เข้ามานะคะ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งนะที่เหมือนอาจจะมีคนเข้ามาแต่เราอาจจะไม่รู้สึกชอบเนาะคนที่เขาเข้ามาจีบหรือส่งสายตาหวานๆให้กับคุณนะคะ ตรงนี้แล้วก็หลายๆเรื่องเองความรักความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวนะคะ แต่ก็มองว่ามีคนเข้ามานะเพียงแต่ว่าอาจจะเจ้าชู้นะเราอาจจะไปแพ้ทางคนเจ้าชู้หรือบางคนมีใครที่แอบชอบอยู่ในใจอยู่หรือเปล่านะคะ ซึ่งคนนั้นเองก็น่าจะ เป็นทำงานการรถไฟหรือเปล่านะคะ สลับรางไปมาเรื่อยๆเลยนะคะ ทีเนี้ยเราก็มีอารมณ์ของความโมโหอีโก้ทิฐิหรือรู้สึกถึงอุปสรรคที่เราได้พบเจอนะกับเรื่องราวเหล่านั้น อาจจะรู้สึกไม่พอใจ โกรธอยู่ในใจนะเดือดผุดๆนะ แต่สุดท้ายสิ่งที่แสดงออกก็คือความนิ่งนะคะ เพราะว่าคุณกลัวที่จะเสียภาพลักษณ์ของคุณนะคะ คุณก็จะหันมาโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องเงินทองมากกว่านะคะ แล้วก็ใช้เหตุใช้ผลมากมากเป็นพิเศษเนาะ นะแล้วก็ ทีนี้ ไพ่ใบสรุปเป็นแฮงแมนนะคะ บางทีเดือนนี้ราศีเมษน่าจะเลือกที่จะโสดมากกว่าเลือกที่จะแบบว่ายังไม่ไปไหนนะทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมนิดหน่อยคืออะไร มีคนเข้ามา ชอบเรานะคะ มีคนมาหลงเสน่ห์ในตัวเรานะคะ แต่ให้ระวังคนที่เขามีคู่แล้วนะคะ ตรงนี้นะก็อาจจะเข้ามาซึ่งบางทีเราก็รู้แหละว่าเขามีนะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกอ๋อทำไมพอเจอทีก็ต้องมีแฟนกันหมดแล้วด้วย ความรักฉันก็ไม่สมหวังสักทีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเกิดประเด็นนั้น แล้วคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเซ็งรู้สึกเบื่อบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวคุณเองแบบด้อยค่าไปเลยเนาะนะ ถ้ายังไงก็อย่าคิดมากนะอ่ะมาเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ ในส่วนคนโสดราศีเมษที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะ เดือนมีนาคมนี้ความรักของคุณกับเขาจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ8ดาบนะคะ6คทา The Sun ทำไมได้ไพ่สวยเหมือนกันเนาะ เขาก็ยังเป็นพระอาทิตย์ที่สดใสในใจคุณนะคะ ซึ่งตรงนี้เหมือนจะออกมาดีเลยเนาะนะคนที่คุณไปชอบเนี่ยค่อนข้างที่จะ popular FC แฟนคลับเยอะพอสมควรนะคะ หลายๆอย่างเหมือนเป็นบรรยากาศที่ดีนะ แต่คุณเลือกที่จะเก็บความรู้สึกนั้นซ่อนอยู่ต่อไปนะคะ ไม่เปิดเผยออกไปนะ แต่ถามว่าเขายังคงเป็นพระอาทิตย์ที่เป็นพลังงานบวก เป็นพลังงานที่สร้างชีวิตชีวาให้กับคุณอยู่ไหม ใช่เขาเป็นนะ แต่คุณก็คือคุณอาจจะยังรู้สึกเจ็บปวดอยู่ที่ ไม่ได้สมหวังสักทีกับคนคนนี้นะคะ หรือบางทีมันหมายถึงว่า คุณอาจจะแอบชอบเขามานานแล้วนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเลิกลากันไปแล้ว แล้วเราก็ยังแอบชอบคนเดิมๆอยู่นะคะ มันก็เลยอาจจะรู้สึกเจ็บปวดอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ในใจนะ แต่ถามว่าสถานการณ์มันค่อนข้างที่จะมาดีนะคะ นะ แต่ว่าเราอาจจะยังไม่กล้าที่จะบอกหรือว่าการที่จะ return กลับไปเจอกันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากเนาะที่เกิดขึ้น ในส่วนของไพ่ Oracle ว่ายังไงนะคะ Tiny Triumph นะคะ ตรงนี้เอง คำแนะนำเนาะเขาแบบบอกให้คุณแบบมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ อย่าไปมองว่าตัวเองด้อยค่าหรือไม่มีค่า อย่าไปรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนตัวเล็กนะคะนะต่อให้เป็นหนูเนี่ยเขาก็ยังมีความสามารถที่จะฝึกนกเหยี่ยวตัวนี้นะคะ ให้แบบเหมือน ให้เชื่อฟังในคำสั่งเขาได้เลย มันก็คือความมั่นใจที่อยู่ในตัวเขาเองนะคะนะ เขาก็จะสามารถเป็นผู้ชนะหรือทำอะไรได้ในสิ่งที่ต้องการนะคะ ดังนั้นคนโสดก็อย่าเพิ่งน้อยใจหรืออย่าเพิ่งโทษตัวเองนะคะ ว่าทำไมไม่เจอคนถูกใจสักทีทำไมไปรักใครใครเขาก็ไม่รักเรา แล้วทำไมถึงต้องไปเจอคนที่เขามีคู่อยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ขอบคุณชาวราศีเมษทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขสมหวังในเรื่องราวของความรัก ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ